และนี่ก็คือทังก้าพระมัจชุศรีโพธิสัตว์นะคะ เป็นทังก้าที่ลูกค้าได้สั่งจองไว้นะคะ ก็มี2ผืนเลยค่ะ อีกผืนหนึ่งก็คือเป็นของพระวัชรสัตว์นะคะ ก็ท่านได้สั่งไว้ทั้งสองผืนนี้ เดี๋ยววันนี้เราจะเตรียมส่งแพ็คไปให้กับทางอาจารย์ท่านนะคะ ที่ได้สั่งทั้งพระวัชรสัตว์แล้วก็ทั้งพระมัจชุศรีเลยนะคะ เราจะมาเตรียมแพ็คกันค่ะ สำหรับผืนนี้ก็มีขนาดความยาวอยู่ที่ 85 เซนติเมตรนะคะ กว้างอยู่ที่ 50 เซนติเมตรนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมม้วนเก็บงานเพื่อที่จะเตรียมส่งมอบไปนะคะ นี่เลยค่ะ ก็เราต้องม้วนกลับไปให้อยู่ในจุดเดิมนะคะ เพื่อจะได้สะดวกกับการแพ็คแล้วก็เพื่อไม่ให้ภาพเสียหายด้วยนะคะ นี่เลย ทังก้าทั้งสองผืนนี้นะคะ ก็คือส่งตรงมาจากประเทศเนปาลสองผืนนี้จริงๆแล้วก็คือเป็นสองผืนที่ได้ไป เลือกมาเลยนะคะ อันนี้คือเดินทางไปที่ประเทศเนปาลแล้วก็ได้เลือกสองภาพนี้ให้ใส่กรอบผ้ามาให้เรียบร้อยเลยนะคะ โอเค นี่ก็คือเป็นผืนแรกนะคะ ก็ เดี๋ยวเราก็จะทำการแพ็คให้เรียบร้อยนะคะ ใส่ bubble ใส่กันกระแทก แล้วก็ wrap ให้เรียบร้อย แล้วก็ใส่ bubble กันกระแทกนะคะ เพื่อที่จะส่งมอบ นี่เลยค่ะ เราก็เตรียมม้วน เก็บ นะคะ เพื่อเตรียมส่งให้เรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่นี่เลยนะคะ เป็นถุงผ้าทังก้านะคะ ซึ่งตัดมาโดยเฉพาะสำหรับไซส์ต่างๆนะคะ ไว้ให้ลูกค้าจะได้เก็บรักษาภาพทังก้าไว้ในกรณีที่ จะเก็บไว้นะคะ หรือว่านำไปมอบให้กับท่านใดนะคะ เราก็จะมีเป็นถุงผ้ามอบไปให้ด้วยนะคะ ทั้งสองผืนเลย แล้วเดี๋ยวหลังจากตรงนี้แล้วนะคะ เราก็จะทำการ bubble wrap ก่อนนะคะ เราจะ wrap ให้เรียบร้อยเลย เพราะว่า wrap เนี่ยเพื่อที่จะ ให้เป็นการล็อก นะคะ นี่เลยเราจะ wrap มาล็อกนะคะ อย่างละหนึ่งนะคะ จากนั้นก็เอา bubble เพื่อกันกระแทกนะคะ เพื่อให้ไม่เกิดการเสียหาย เราก็ใส่กล่อง ส่งแพ็คไปให้กับทางลูกค้านะคะ ก็สำหรับอันนี้นะคะ ก็เป็นคลิปที่นำมาให้ชมกันละกันนะคะสำหรับทังก้า พระมัจชุศรีโพธิสัตว์ แล้วก็พระวัชรสัตว์นะคะ เป็นงานพุทธศิลป์งาน เป็นภาพที่วาดนะคะ ที่มีเอกลักษณ์นะคะของทาง ทั้งเนปาลวัชรยานเลยนะคะ ก็คือเป็นเรื่องของ การวาดด้วยศาสตร์ของการใช้ สมาธิจิตวิญญาณนะคะ ภาพแต่ละภาพนี่ก็ใช้ระยะเวลาในการวาดนะคะ อย่างน้อยก็ 15 วันขึ้นนะคะ ยิ่งถ้ามีรายละเอียดมากขึ้นนะคะ ก็ใช้เป็นเดือนเลยค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับรายละเอียดของภาพด้วยนะคะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ติดตามกันนะคะ ก็ฝากเข้ามากดไลค์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ